จะเป็นใครมันบอก
แม่มึงไงสัตว์ไปเยือนแล้ว กูจะมาทุบสระวะ
อุ้ยเสียงอะไรอะ ไปไหนอะ
อะ เฮ้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดปึ้งเลยลมพัดตึ้ง
ประตูเปิด
เฮ้ย
โล
เฮ้ย
พัดหนึ่ง
เฮ้ย
อะไรอะโคเนจิวะมินาซังเฟร เอากูอ่านไม่ออกเลย
มึงอ่านออกเหรอ
อ่าน
มึงดูข้างหน้าดิ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอ๋อเอาไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้มันต้องเราต้องไปหากุญแจไปเปิดประตู
ไป
เออ
นำได้เลยตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัว
เอามึงอะไรมึงอะไรนำ
ตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวมันต้อง
ตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวไปเลย
ต้องมีคนหนึ่งจู
มึงก็นำดิบอกไม่น่ากลัวก็นำดิ
จูไว้เมืองเหมือน chapter ที่เราเล่นเมื่อวาน
ไม่ชอบจูใครก็ได้เอฟเก้าอุ้มกูทีได้ไหม
อ่า อ่า อ่า
มึงเราต้องมาฝั่งนี้เอิร์ธเอิร์ธรอยัง
อ่า อ่าตาตาตา
ออกซ้ายออกไปออก
ตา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 
ซ้ายออกซ้ายมันไปทางไหนเราออกซ้ายเราต้องออกซ้าย
มึงไปมันชิป ได้แล้วได้แล้ว
วิ่ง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 
เอ้ยอย่าหลงดิ อุ้ย ใครเดินอ่ะ
มึงกูเจอประตู กูเจอประตู ปิดปิดปิด
มันปิดมันปิดมันเข้า ไอ้ มันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้
กูนึกว่า กูนึกว่ามึงกดเข้ามาแล้ว
โอ้
ปิดประตู
โห ไกล
มันมันเข้ามาได้มันเข้ามาไม่ได้เปิดประตูไว้ก็ได้
หายเลย เฮ้ยไม่มาเนี่ย
มันเข้าไม่ได้
กูกู
เฮ้ยมึงจะปิดคันโยกทำไมประตูข้างบนมันปิดไฟ
เอาเหรอ
เอาเหรอ
เออมันเป็นที่เปิดประตูเว้ยเฮ้ย
เอาเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เออเปิดแล้ว
มึงให้กูออกกันได้ยังไง
ออกได้แล้วออกได้ตั้งนานแล้ว
ไปเลยไปไปเลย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 
ไปไหนอะ ตามหลังผีเหรอ
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ลงมาเลยขึ้นมาบันไดขึ้นมาบันได
ทำไมมัน
มันวิ่งไม่ได้อยู่แล้ววิ่ง
มันมามันมา มันมา ต้องเข้าห้องไหนเข้าห้องไหน
ตรงตรงเลย
ไม่เห็น
ตรงเลยเหรอ
ตรงไปเลยตรงไปเลย
เอากูก็มองไม่เห็นเนี่ย
เฮ้ยมึงกูอยาก
มึงระวังนะ
ระวังอะไร
ข้างหน้ามันค่อนข้างจะเจอผี
เราเอ๊ะเอ๊ะ
มันเจอผีที่
มึงมึง
เฮ้ยมึง
ข้างห้อง
กู
อ่ะพอไหมพอไหมทางไม่มีอะไรอันเนี้ย มันอยู่
ไม่มีอะไรเท่ากับ
มึงอย่าตอแหลนะมึงอย่าตอแหลนะ
ไกลอีก เออเอาไปไป
ไปก่อนแล้วกูให้มึงวิ่งไปก่อนเลยแล้วกูพวกกูสองคนจะวิ่งตาม
คิดไม่ได้อ่ะ
มึง เนี่ยเออมันไม่ยอมไปเอ๊ะ
แต่ถ้า
เอ๊ะ
อุ้ยอุ้ยมึงเมื่อกี้มีผีโผล่หัวมามึงไม่เห็นหรอตรงหัวมุม
เอ๊ะ
ขออยากรู้อะไรอย่าง
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึงรอมึงแป๊บ
โอเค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 เข้าใจแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ลองตกตายดูดิ
ฮะ
แล้วสแกอยู่บนสุดนู่นเลยมึง
ยังเอาเลยนะ เอาเลยนะเดี๋ยวตรงเลยนะ
อะไร
แล้วสแกอยู่ข้างบนนู่น ฉลาย
แม่มึง
<laughs> เอาไปไหนอ่ะ
ไปไหนเนอะก็เดินผ่านไปไหนแล้วอ่ะ
เดินมาเดินมามันไปแล้วมันไปแล้ว
ตกอีอ่ะ
เอาอ๋อไอ้หนูเกินใหม่เลยเหรอ
เออดิสัส
เห็นเหมือนกันใช่ปะ
กูเรียนมาสะบัดจอกันหมดนะใครเจอสะบัดจอหมด
สะบัดจอแล้ว
พวกเราก็คุยกันเฮ้ยแล้วมันจะจำสแกนใหม่ไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่ไม่ไม่หมดแล้วหมดแล้วครั้งเดียวครั้งเดียว
โดนมา
ไปที่ไหนวะ
เฮ้ย
มามา
ไอ้
นั่นน่ะ ไอ้นุกเงยหน้ามึงจะก้มหน้าทำไม
เอ้ามึงจะให้มึงจะให้กูก้มทำไมอ่ะ โว้ย
มันไม่ได้ไปไหนเลย
เนี่ย
มันมายัง
ไม่มีไม่มีใครมาแล้วมัน
อย่างอย่าง
ปรับ
มาแล้ว
ผิวเลยเฮียน่ากลัวแต่หาละมึง
กราฟิกก่อน ผีมันก็ใช่ตัว พี เอ็น จี
พี เอ็น จี ก็เฮียแล้ว น่ากลัวชิบหาย กูไม่รอแล้วนะใครอ่ะไม่มา
รอด้วย
เฮ้ยไม่มาอยู่ข้างหน้ากูนึกว่าเรามาเกียร์ไอ้สัตว์
เออ
กูไป
เราต้องกลับเราต้องกลับ ชิปชิปชิปกดชิป
เออ มันไม่มี stamina ขึ้น Holy shit เอาละอะ
มันตามมาได้ ไปทางนั้น กราฟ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 
มาตามกู ไอ้เหี้ยกู
โอ้ย
กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
มาแล้วแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
ชาตินี้จะได้ไปไหมเนี่ยตอนตอนนี้กูวิ่งไอ้นี่แหละกูวิ่งเอาเงินบริจาคไอ้สัตว์
ไม่ตาม
เอ้ามาแล้ว
เข้าประตูเลยปะ
มันยังเข้าประตูไม่ได้ออกไปทางซ้ายจะมีกุญแจ
โอ้โหประตู
เราไป
โอ้โห
แบบแสงธรรมมากไอ้เหี้ย
กุญแจก่อน แสงเขียวแสงแห่งสัจจะ โอ้โหมึงเราต้องจู๊ว่ะ ห้องแบบนี้นะ
น่ากลัวตายห่าไอ้สัตว์
มึงเราเคยเล่น chapter นี้ปะว่าเอิร์ธ
อุ้ย
เคยโอ้โห
อุ้ยโคตรเท่
กูเล่นครบมาแล้วหนึ่งสองสาม
เอ้ยมึงโคตรเท่ไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยมึงกูชอบ
ผีเสื้อผีเสื้อ
ก็เอาผีเสื้อมาแล้วไง
ต้นไม้แบบนี้มากใน Roblox สวยมาก
ไม่มันต้องผีเสื้ออีกตัวหนึ่ง มันไม่น่าใช่นี้เพราะ
ผีเสื้อวง
มึงกู
นี้เปิด
ไฟหรือเปล่า
กูต้องกดเลขหนึ่งเหรอ
เอ้าเปิดได้แล้ว
เอาได้เออเห็นไหมกดเลขหนึ่งเพื่อถือไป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 
อุ้ยกูชอบมากเลยแต่ว่ามันแสบตามันเลื่อมตามากเลยมึง เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย ห้องนี้อ่ะ มันมีเสียงทุบกลับมา
กูกลับอะไรอ่ะ
อ้า
นี่ไง
น่ากลัวมึงมาดูห้องนี้มันมีเสียงเนี่ยฟัง เอ้าหายไปแล้ว เนี่ยมันทุบประตูแบบ
เดี๋ยวมันจะมีเสียงคนร้องเลยเว้ย
โอ้มึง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 เอฟเฟกต์นี้เอฟเฟกต์นี้ เอ้า เอ้าเคาะจนเมื่อยแล้วเหรอ
<laughs>
<laughs> มันเมื่อยแล้วแน่เลยอ่ะ
ที่ เฮ้ย
ว้าย
ว่ามีแล้วล่ะ
มึงห้องนี้แหละ
มึงเข้าไปก่อนเลยนะโอเคไหม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรอะไร
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตอแหล
แล้วอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไรเดินตรงได้เลย
เห็นป่ะบอกแล้วไม่มีอะไรแล้ว
แล้วไหนบอกมี
ไอเอิร์ธนี่
เฮ้ย
เราแค่เอาชับ
<laughs>
เออนั่นไงผีเสื้อสีฟ้ากูต้องไปเก็บ โอ้ย เอาไปเปิดเอาไปเปิดกดเลขสอง ไปเลยนะ
อืม
เฮ้ยมันโดนเอง
อะไร
โอ้ย
นกไปไหนอะ
ไอ้ดูตาย
ทำไมอะ
แต่ในห้องนี้มันมี เนี่ยไอ้ห้องเนี้ย
มึงช่วยด้วยทำไมกูสปาวใกล้ผีอ่ะ
เราคนแรกใครโดน
เราประตูนู้นประตูนู้น
ประตูนี้ใช่ปะโอ้โหมันเกิดโคตรไกลนี่เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังพอกูหยิบใช่ปะแล้วกูเดินเข้าไปใช่ไหม
อ่ะฮะ
แม่งเดินให้เองเว้ยแล้วกูก็โดนผีเลย
เอ้าเหรอ
ใช่มัน
cutscene น่ะดิ
กูไม่รู้ว่ามันคือเหี้ยอะไรแต่กูบังคับไม่ได้มันเดินเองแล้วกูก็จะหันใช่ปะ ก็เลยแบบ ปะเลยอะแบบแบบเจอเลยอะ
พาเที่ยงฟ้าเลยเหรอ
เออไม่ปะเท่งปะเหี้ย ไอสัตว์กู
กูต้องกดอะไรอ่ะมันเปิดไม่ได้อ่ะ
ไม่เอาสักบาทแล้ว
เปิดไม่ได้เราเราต้องไปเปิดประตูอีกฝั่งไง
โอ้ยอยากได้ผีเสื้อมันสวยอ่ะเก็บผีเสื้อ
อย่านะ
อะไรอย่านะอะไรมึงเดินไปสิ
อย่านะเอิร์ธไปไหนอ่ะ
กูเปิดกูเปิดไม่ได้อ่ะกูเปิด
ตามหลังอยู่เนี่ย
ออกมา
เนี่ย
กูลองเปิดแล้วเปิดไม่ได้ ลองไปรอบมึง
เฮ้ยได้
แต่รอบ ถ้ารอบนี้มึงเปิดได้ก็คือนั่นไง
เฮ้ยได้ปะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เปิดได้
เฮ้ยมึงกูติดบั๊ก
<laughs> คือมึงมึงลงไปขี้อยู่กับพื้นนะเมื่อกี้
ผีแบบ
กูเล่นเกมนี้ทีไรกูนึกถึงวาโลกูนึกถึง FiveM ขึ้นมาเต็มหน้ากูเลยกูไม่อยากเล่นเลยเฮียน่ากลัวไอ้สัส
นี่คือแบบ
ไม่ได้ไม่ได้
อีผีแม่สีตังอ่ะ
ฮะส้มหยุดเหรอ
หิมแม่สีตาง อุ้ยมึงอย่าเพิ่งเอิร์ธกูว่าไฟแบบนี้อ่ะ
มึงไฟมันกระพริบ กูว่าเจออยู่น่ะ
เนี่ยผีแม่สีตังจริงด้วยอ่ะมีมีมีข้างหน้ามีข้างหน้ามี
มีหรอ
มีมีเอาลองไปดูดิลองโผล่ไปดูดิ
โอ้
โอ้ชิต
มึงมันถ่าเราเลยอ่ะมันรอเราเลยแบบ มันนั่งอยู่ปะ
กูว่า มึงกูว่ามันพุ่งมาแน่นอน
พุ่งก็เฮียแล้ว
เอานะ
พร้อมนะ
เฮ้ยกูไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเดินตรงไป
ก้มหน้าทำไมอ่ะ
สามสองหนึ่ง
ยังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่ะโอ้
ยัง เงยหน้าเงยหน้าเงยหน้า
กูเงยกันแล้วครับเฮ้ยมึงน่ากลัวมากไอ้เหี้ย
หายไปแล้วเหรอ
บอกแล้วอีผีส้นตีนเนี่ย
ผีอะไรเนี่ย ผีจับหัวปะเนี่ย มึงกูนึกว่าโรงแรมม่านรูดไอ้เหี้ยประตูยังเหมือน
มึงผีมันน่าเปลี่ยนไปเว้ย เมื่อก่อนมันน่า
ปรับใหม่ไง
เออเมื่อก่อนมันน่าเกลียดกว่านี้อีก
เฮ้ย กูผีได้ปะ
เอ้ยตุ๊กเหมือนตุ๊กเหมือนอยู่นะตุ๊กตายาเลยนะ
โหด เหี้ยหีจะหีก่อน
มึงอันอันนี้มันเป็นอันอันนี้มันเป็นแค่ตุ๊กตา อะไรนะอะไรนะ
อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยตกใจ
มันเป็นแค่ตุ๊กตา
ไอ้สัส
อะไรนะ
เปิดไปแม่งยืนทักทายตัวนี้
อะไรนะ ไอ้นั่นไอ้ตุ๊กออกยังอ่ะ
โอ้โหเหี้ยมันเดินผ่านหน้าไปเลยอันนี้ต้องจูอีกรอบ
โอ้
กุญแจจะอยู่
อย่าเพิ่งขอใส่หูฟังใหม่ก่อน
กุญแจจะอยู่ทางมุมมุมแต่ว่า ยากชิบหายมีผีประมาณสองตัวในห้องเนี้ย
มันจะไล่
กูไม่ไหวแล้วกูคอแตกแล้วอ่ะเมื่อไหร่จะจบอ่ะ
ใช่
ไม่มีไม่มีงั้นเล่นต่อได้
เฮ้ยทำไมพื้นดำอ่ะทำไมพื้นดำอ่ะ
มันเป็นน้ำมันเป็นน้
ว้า ไอ้นุกโดน
โดนดิกูจะโจ๊กผีไงเหี้ย
รู้ยัง รู้ยังเป็นไง
โอ้มึงมัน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 ไม่ใช่เล่นเล่นเลยมันไม่ใช่เล่นเล่นเลยสัตว์ใครบอกมันไม่น่ากลัวใครบอกมันไม่น่ากลัวเหี้ย
เอาจริงมัน หน้าขาวใช่ไหม มันหน้าขาวใช่ปะ
โอ้ยเมื่อไหร่กูจะเลิกกรีดกับไอ้เหี้ยนี่วะ
ไหนมึงอยู่ไหนวะโอ้โหแล้วเกิดไกลแล้ว
กูไม่ใช่กูเกิดไกลมาก เอาทุกคนอยู่ไหนกันนะทุกคนอยู่ไหนกันนะกูหลง
ให้ไปรับปะ
จำทางไว้นี่ตรงมานี่อยู่นี่
มึงมาแยกแยกซ้าย แยกซ้าย
เอ้ยมึงก็เห็นกูอยู่นี่ไง
ไหน อ๋อ
แยกซ้ายแยกซ้าย
<laughs> กูไม่เห็น
ไอ้เหี้ยตัวขาวๆมีอยู่ตัวเดียว
มึงกูไม่อยากไปแล้วว่ะ อุ้ยมึงกูตกใจจริงตุ๊บตุ๊บเลยสัตว์อย่าหาทำนะไอ้เหี้ย กูกูก็ไอ้กูก็ใจไงกูก็วิ่งเข้าไปไงแล้วด้วยความที่กูก็ไม่รู้ไม่รู้อีกแล้วว่ามันมี
แน่นอนอันเนี้ย
งั้นมึงไปกับกูสองคนนุก
ได้ อุ้ยมึงกูไม่เห็นเลยเลย
คลิปเลย แล้ว กูโดนไม่เป็นไรไม่ตกใจ
ไอ้นุกโดนนะไอ้นุกโดนนะถ้าไม่ออกมาเอ้ยเอ้ย รอดรอดด้วยไอ้เหี้ย แต่เขารอดด้วยนะรอดดิ
ไม่เล่นแล้ว
เอ้ย มันมีผีสองตัวนะมึง
ไม่ได้
ไม่เล่นแล้วพอแล้ว
ไม่ได้
ค่อยเล่นพรุ่งนี้ค่อยเล่นพรุ่งนี้เราก็ผ่านเวลา
เราเล่นไม่จบ
chapter chapter จะเป็นอะไรไป
โอเคงั้นไปเปิดประตูไปเปิดประตูจบ
อะไรอะ
อุ้ยเหี้ย
chapter นี้แล้วจบ chapter แล้วมึง
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรน่ากลัวเลยอ๋อกูนึกว่ามันจะยาวที่ไหนได้มันสั้น
เออ
โอ้ยกูบัก
โอ้ยแล้วพวกกูเหยียบ กูถ่ายไปไม่ถ่ายบอกไม่เป็นไรไปเลยไปเลย อันนี้คือ
เอ๊ะเอ๊ะ
จบแล้ว
จบแล้ว loading อ่าจบ
ฮะ
chapter นี้แล้วนะนุก
ไอ้เหี้ยพอเลย chapter นี้จบเลยพูดค่อยเล่น